อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ เก้าสิบหก นะจ๊ะ อิสระไร้การต่อรองอ่าวันนี้คุณป้าจะมาอธิบายนิยามคำนี้ให้ฟังนะคะว่าการที่มีอิสระที่ไร้การต่อรองคือโลกใบนี้ใช้ชีวิตตรงไหนก็ได้คุณยิ่งมีการครอบครองคุณยิ่งยึดเป็นของตัวแต่คุณกลับไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ได้แสวงหาเห็นไหมคะอ่าบางคนนะคะมีบ้านเป็นร้อยๆหลังแต่อยู่จริงนะนะอยู่แค่ห้องเล็กๆหนึ่งที่แค่นั้นแหละค่ะถามว่าคุณมีแต่ละหลังแต่ละหลังนะคะคุณอาจจะได้ครอบครองเป็นสมบัติที่นอนกอดอยู่กับตัวแต่คุณก็จะไปใช้บริการได้ทุกหลังไหมฮะอ่ามันก็นานๆที่จะได้มีทีแต่ถ้าเราปล่อยแบบเป็นเสรีภาพอิสรภาพอิสรภาพในที่นี้ก็หมายถึงเวลาดอกไม้เวลามันจะงามมันอยู่ที่ต้นของมันนะคะเราจะเชยชมเมื่อไหร่มันก็ยังคงอยู่เสมอแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไปเด็ดดอกมันออกมาดอกนั้นนะคะมันก็ถูกทำลายและมันก็แค่ได้ดมได้ชื่นชมอยู่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวฉันใดฉันนั้นเหมือนกันค่ะเราทุกคนนะคะมีความสุขและมีอิสรภาพอย่างไร้การต่อรองถ้าคุณมองทุกสิ่งสรรพโลกในนี้นะคะไม่ว่าจะมุมโลกไหนของใครต่างแดนหรือว่าทั่วแดนทั้งหลายเราถือว่าเรามายืมใช้นี่คือโจทย์ของที่ ธรรมชาติมอบให้กับมนุษยชาติ เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่อะค่ะชอบทึกทักชอบคิดเองชอบมโนไปเองว่าทุกสิ่งที่ฉันไปเหยียบไปย่ำไปนี่นี่คือของของฉันแม้แต่คนในใกล้ตัวคุณก็ยังติต่างว่าเขาคือของของคุณถึงแม้เขาจะให้เป็นกำเนิดให้บุตรให้ลูกให้หลานให้กำเนิดชีวิตใดมาตามคุณก็คิดว่านั่นคือสิ่งของของคุณคุณก็จะหวงเหมือนเจ้าของเจ้าเข้าเจ้าของยึดติดนะไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางนะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราควรจะมาทำนิสัยปรับหัวใจของตัวเองสมัยนะคะมองทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันคือธรรมชาติแล้วเราอยากจะไปสำเริงสำราญเราอยากจะไปค้นหาเมื่อไหร่เราก็แค่ไปชื่นชมไปเสพสุขแล้วก็ปล่อยให้มันอยู่บนธรรมชาติเหมือนเวลาเราเดินเชยชมดอกไม้วันนี้สวยสดงดงามนะคะศิวิไลดอกไม้ก็ยังอยู่บนต้นสดใสวันหนึ่งนะคะถึงมันจะร่วงผุยแผ่ออกไปนะคะมันก็ตกอยู่ข้างต้นมันก็สามารถออกผลิดอกออกผลแล้วก็เจริญเติบโตมาเป็นน้องใหม่ให้กับเราเรื่อยๆไปนะคะให้เราเชยชมอยู่ไม่เว้นวายแต่ถ้าเรามัวแต่เก็บเกี่ยวและยึดเอาไว้จนไม่มองไม่เติมไม่ไม่เพิ่มไม่สร้างสรรค์ให้มันก็จะค่อยๆมาลายหายไปทีละนิดทีละน้อยเช่นหัวใจเราเช่นเดียวกันเพราะว่าคุณยิ่งยึดติดมากคุณยิ่งเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาครอบครอง หัวใจคุณก็จะแคบลง แคบลง แล้วก็ไม่เห็นหัวใคร ไม่เห็นใจใคร ไม่รู้จักชีวิตของคนอื่น ไม่เคารพเกียรติคนอื่น จำเอาไว้ เพราะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะสอนให้คุณนะคะ เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ จะทำธุรกิจการค้าสิ่งใด หัวใจต้องเปิดกว้าง และการเปิดกว้างนี้ก็แค่หลักการง่ายๆ ทำตัวเป็นอิสระไร้การต่อรองนะคะ การเป็นอิสระคือต้องทำใจให้กว้าง กว้าง กว้าง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วอยู่กับที่กับทางของมันคงเดิม ใจเราเองต่างหากล่ะค่ะที่จะบีบและรัดใจเราเองเท่านั้น เข้าใจไหมคะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ คลิปดีมีประโยชน์ อย่าลืมแชร์และบอกต่อ และข้าอยากจะเรียนรู้ไปเวทโค้ดกับป้านกนะคะ ทางด้านสายจิตวิทยา สายนี้นะคะ เพื่อที่เราจะให้คุณนะคะ มาบำรุงจิตใจ ปรับนิสัย ปรับหัวใจของคุณนะคะ ให้เป็นเศรษฐีได้อย่างครบรถ เพราะสมัยก่อนนะคะ พวกเรามัวแต่อ้างอิงทฤษฎี อ้างแต่ทักษะ เรียนรู้แต่ทักษะ แต่ไม่บำรุงจิตใจ ไม่เคารพจิตใจตัวเอง และสุดท้ายนะคะ คุณได้แต่อำนาจ แต่คุณไม่มีบารมีอ่าบารมีไม่เกิดขึ้น เพราะว่าคุณไม่สะสมและก็สร้างสรรค์จิตใจตัวเอง และก็เผื่อแผ่ไปถึงจิตใจผู้อื่นด้วย นี่แหละค่ะ โลกใหม่มาเยือน ปีใหม่ทั้งทีก็ขอให้คุณนะคะ เจริญเป็นเศรษฐีทั้งจิตใจ และก็ทั้งกายภาพทางโลกด้วยไปควบคู่กันทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน เพื่อลดเวลา เพราะการเวลาไม่เคยรอใครจำเอาไว้นะคะ อิสระไร้การต่อรอง